ค่ะคุณผู้ชมคะ มื้อนี้ยายคำสิพาบัก <laughs> ซิมดังไปหน่อย ยายคำพาบักพร้าวค่ะ สิห่อข้าวต้มพัดอยากกินข้าวต้มพัดเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้เฮ็ดหลายดอกค่ะ เฮ็ดบักพร้าวหน่อยเดียว เข้ามาไว้บ่หลายปานใดน้อยๆนึง จ้ะเข้าเฮ็ดข้าวหลายมันก็สิบ่มันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าผ่าบักพร้าวหน่วยเดียว ดึงออกบ่ละยาย <laughs> เบิ่งค่ะ <laughs> ขี้เมี่ยง <laughs> ขี้เมี่ยงค่ะท่านผู้ชมคะ <laughs> จักไปขุดมาแต่หลุมใด <laughs> มันซับบักพร้าวซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ซับบักพร้าวเข้าก็เอาเลยเนาะค่ะเนาะ <coughs> โอ้เสียงรถเอียงดังแท้ รถแมคโครค่ะ เขาเจ้ามาลกลอกคลอง เอา พูดปุ้ยๆเลยเนาะค่ะเนาะ ป่านนี้ก็ยังดึงบออกอยู่เด้ คุณน่ะ มีกล้วยอยู่สี่ห้าหน่วย เฮ้ยอะ กว่าสิได้กินเนาะค่ะเนาะ บ่บ่ง่ายปานใดเด้ใช้เวลาหลาย หลายเติบอยู่กว่าสิขูดบักพร้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ ขูดบักพร้าวแล้วก็ไปคั่นกะทิ แต่ตอนนี้ขอซิมก่อนเด้อ หวานหวาน <laughs> ตรงหน้าหน้า หน้าหน้าเพื่อนนี้เนาะค่ะเนาะหวานค่ะ หวานมัน มะพร้าวหน่วยเดียวเนื้อหน้าหนาเลยค่ะคุณผู้ชม เนื้อหน้าหนาค่ะมันงามเนาะค่ะเนาะ น้ำอุ่น คั้นกะทิค่ะ <coughs> ยายคำก็ได้ใส่เกลือเลยค่ะ ไข่ <laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดของหวานนี่ใส่เกลือจักหน่อยค่ะมันจังบ่อัน จังบ่หวานอัน หวานจางๆเนาะให้มันหวานนัวๆนะคะมันสิแซ่บค่ะ ข้าวเฮานิดหน่อยนึงค่ะ เฮาบ่ต้องเฮ็ดน้ำหลาย น้ำกะทิ แต่ว่าบักพร้าวได้หลายหลาย หน่วยเดียว ในบักพร้าวบักหลายนึงค่ะ โอ้โอ้ บีบน้ำกะทิแล้วเราก็เสียไป ไปต้มเนาะค่ะเนาะ ไปต้มไปเคี่ยวเข้า จนว่าได้อัน กะทิแตกมันน้ำมันแห้งขอดลงจักหน่อยค่ะเราก็จะเอาข้าวลงเนาะค่ะเนาะ จังพัด นี่ข้าวต้มพัด บีบเอาจัก สองรอบก็พอเนาะค่ะเนาะสองรอบสามรอบเนาะค่ะเนาะ ให้น้ำกะทิเพิ่นออกจักหน่อย เพราะว่าอันน้ำเฮาสิหลายเกิน บ่ได้เอาตั้งพื้นเด้อค่ะ ตั้งถึงมีด <laughs> ญาติคุณผู้ชมบ่เห็น ว่าจะคำเอาแก้วตั้งพื้นบ่คันว่าบ่ได้เอาตั้งพื้นเนาะค่ะเนาะ ลงมันสุดๆค่ะ คั่นกะทิก่อนแล้วเราจังมาพ้อกันเนาะค่ะเนาะ ตอนยายคำพัดเข้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็แห้งเองค่ะเราพัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นก็แห้งค่ะ อย่างนี้ดำๆนี่ สิบ่แม่นขี้หินดอกเนาะ อุ้ย ไฟแรงไปหรือเปล่า เดี๋ยวเพิ่นสิไหม้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นะคะ กำลังจะแห้ง ใบเตยเอาออกไปได้แล้วค่ะเนาะเอาไว้หลายๆโพดเฮาต้มเอาแค่กลิ่นหอมเพิ่นซื่อๆค่ะ นะคะแห้งแล้ว ตอนนี้น้ำตาลยังบ่ใส่นะคะ ให้อัน กะทิเพิ่นแห้งก่อนค่ะเนาะ เพราะว่าเอาใส่ตัวนี้ค่ะเพิ่นจะเป็นน้ำ จะเป็นน้ำเดี๋ยวมันจะบ่แข็ง <laughs> ให้เพิ่นแห้งซะก่อนค่ะ ค่อยใส่น้ำตาลพัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ดูค่ะแห้งเลย นะคะเนาะพัดไปเรื่อยๆ ก็พอดีเข้า เกือบสุกพุ่นละค่ะเนาะน้ำน้ำลายปานนี้หั่นสุกพุ่นเลยค่ะ แต่ว่าเฮาห่อหนึ่งให้เพิ่น หอมใบตองเข้าไปอีกทีหนึ่ง เนาะค่ะเนาะ ดีค่ะแห้งแล้ว อืม บ่ได้ใส่ถั่วดำค่ะ บ่ได้ซื้อถั่วดำมาไว้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นใส่ใส่ถั่วดำนี้เราต้องมามาไว้เป็นคืนพุ่นได้ค่ะ มาแล้วก็มาต้มอีกค่ะ ต้มถั่วดำตั้งห้าเนาะค่ะเนาะตอนเฮาพัดนี่เฮาเฮาเคี่ยวน้ำกะทิค่ะนะ เฮาก็เอาถั่วดำลงไปต้มอีกเทื่อนึงพอนี้เฮาก็เอาข้าวลงไปพัดใส่ค่ะ แซ่บได้เนาะค่ะเนาะยายคำหันมักค่ะ มักอันข้าวต้มใส่เม็ดถั่วดำเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปซื้อมา ก็บ่น้อยได้นี่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะหลายอยู่เด้พูนะ หลายอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้น้อยปานใดเด้อ ร้อนๆนะคะเนี่ย หอม หอมใบเตย หวานค่ะ หวานเจี๊ยบเลย ใส่ตัวช่วยค่ะ <laughs> ผู้ใดห่องามไหมคะ ยายคำนี่ห่อข้าวต้มบ่งามค่ะ ห่อข้าวต้มบ่ค่อยงาม ว่าสิเฮ็ดน้อยๆแต่ก็เฮ็ดน้อยบ่เป็น <laughs> น้อยสุดเลยนี่ อุตส่าห์ตัดใบตองน้อยๆนี่นี่ อุตส่าห์ตัดใบตองน้อยๆแล้วก็ยังบ่น้อยเนาะค่ะเนาะ น้อยหลายมันสิกินบ่อิ่ม ได้สาม <laughs> มาจ้ามา มาห่อข้าวต้มซอยกันเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นในเทศกาลอิหยังดอกค่ะ ปีนี้ยังบ่ได้ห่อจักเทื่อบ่ ยังบ่ได้ห่อจักเทื่ออีหลีปีนี้ยังบ่ได้ห่อข้าวต้มเลย ปีหกห้านี้เนาะค่ะเนาะ จนข้าวเก่า จนข้าวใหม่กลายเป็นข้าวเก่าแล้วค่ะ น้ำตาลแดงค่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็เลย ข้าวเขาก็เลยเป็นสีแดงเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลทรายแดง บ่ได้บ่ได้ไปซื้อน้ำตาลทรายขาวมาค่ะ ก็เลยเป็นน้ำตาลแดง ก็เลยออกมาเป็นสีแดง นี่ค่ะ เบิดน้อยเลยได้ค่ะนี่ อุตส่าห์ตัดใบตองน้อยๆ <laughs> คือคนนะคะ คือเจ้าของเนาะค่ะเนาะวัดตุปุอยู่ กีบข้าวต้มก็ได้ วันตุปุอยู่คือผู้ผู้ห่อนี่แหละค่ะ เอาค่ะ ตอนนี้ยายคำก็สิห่อต้มไปเรื่อยๆก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วจึงมาพบกันอีกตอนตอนข้าวต้มสุกเนาะค่ะเนาะยายคำสิพาชิมค่ะ ดูสิคะ สุก เอา สุกบ่ <laughs> ฮ้อนค่ะ สุกแล้วค่ะ ข้าวต้มพัดยายคำเนาะค่ะเนาะมืดเลยค่ะ ห้าโมงห้าโมงสี่สิบ เริ่มเฮ็ดแต่สามโมงได้ค่ะห้าโมงสี่สิบสุกละ ถ้าเข้าเขาเป็นข้าวแข็งๆเนาะค่ะเนาะ สุกละ แซ่บหวานมัน ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชมการเฮ็ดข้าวต้มพัดยายคำเนาะค่ะเนาะ ยายคำเฮ็ดข้าวต้มพัดบ่เป็นข้าวต้มพัดยายคำ <laughs> ยายคำเฮ็ดข้าวต้มพัดค่ะ กระแซ่บแซ่บหวานดีเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามด้วยค่ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆที่ที่ให้กำลังใจยายคำเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกทุกท่านที่กดติดตามให้ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ